สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีมาแบ่งปันนะคะ การจัดส่งแบบโอนเหมา 50 บาทนะคะ แบบเก็บปลายทางเหมา 80 บาทนะคะ วันนี้โปร 5 ต้นจัดส่งฟรีนะคะ ถ้าไม่ถึง 5 ต้นขั้นต่ำปูขอเป็น 2 ต้นขึ้นไปนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูต้นที่ 1 กันนะคะ ต้นที่ 1 เป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปูแบ่งให้ที่100 บาทนะคะ100 บาทนะคะ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2นี่นะคะ รัตนสินนะคะ ต้นที่ 3นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่ 4 ป้ายทุกใบนะคะ อันนี้หลอดใหม่เนาะป้ายแล้วนะคะ รัตนสินนะคะ100 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนารีบูรพานะคะ นารีบูรพาต้นที่ 1นะคะ150 บาทนะคะ นารีบูรพา ต้นที่ 2เอาไปขึ้นกระถาง 5 กระถาง 6 ได้แล้วนะคะ ล้นกระถาง 4 แล้วเนาะ ต้นที่ 3นี่นะคะ นารีบูรพา150 บาท มาต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ ต้นนี้ปูให้ที่100 บาทนะคะ100 บาทนะคะ เทวกรรมรังรักเนาะ นี่นะคะ มีต้นเดียวนะคะ วันนี้เทวกรรมนะคะ ต้นต่อไปเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เบญจรงค์น้ำทอง ต้นนี้ปูก็ให้ที่100 บาทนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ นี่นะคะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ100 บาทนะคะ ต้นต่อไปก็เป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ แต่ว่ามี2ต้นในกระถางนะคะ ปูให้ที่180 บาทนะคะ ใบนี้ตอนส่งอาจจะเด็ดทิ้งนะคะ น่าจะช้ำนะคะ เป็นรอบส่งวันจันทร์เนาะ นี่นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ180 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งนะคะกระถางที่1นะคะ นี่นะคะปูแบ่งให้ที่130 บาทนะคะกระถางละ130 บาทนะคะเทพสายรุ้งนะคะ นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะด่างมาแบบนี้เลยนะคะ เทพสายรุ้งนะคะกระถางที่2กระถางละ130 บาทนะคะ กระถางที่3อันนี้ใบใหม่นะคะ นี่ กระถางที่3กระถางที่4นี่นะคะติดด่างมาแบบนี้เลย130 บาทเทพสายรุ้ง กระถางที่5อันนี้ใบใหม่นะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนานะคะนี่นะคะ ป้ายมาแบบนี้แล้วเนาะ ปูแบ่งให้ที่100 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ100 บาทสีกาญจนา ต้นที่2นะคะ ก็100 บาทนะคะ สีกาญจนาต้นละ100 บาทนะคะ กระถางที่2มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะดูใบใหม่ เก็บได้เก็บนะคะดูนะคะดูความด่างเขา เอาไปขึ้นกระถาง6ตั้งแม่ได้แล้วนะคะกระถางที่1นี่ปูให้ที่400 บาทนะคะดูความด่างเขานะคะ สวยมากอันนี้ใบใหม่เนาะกระถางที่1นะคะ400 บาท กระถางที่2อันนี้ก็ด่างสวยนะคะแต่ไม่สู้ตะกี้เนาะ ปูให้ที่300 บาทนะคะกระถางที่2 300 บาท อันนี้ใบใหม่นะคะ กระถางที่3มีหลอดใหม่มาแล้วนะคะแต่อันนี้เหมือนจะฮาร์ปเลยดูฮาร์ปทั้งสองใบนะคะดูนี่ สวยมากเป็นเหลืองออกทองเลยนะคะนี่นะคะกระถางที่3 300 บาทนะคะ สวยมาก กระถางที่4อันนี้ใบก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นด่างเหลืองออกทองเหมือนกันเนาะนี่นะคะกระถางที่4นี่ปูให้280 บาทนะคะ280 บาท ศิลานักปราชญ์นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีนะคะกระถางที่1ปูให้ที่180 บาทนะคะ นี่นะคะสาวนครชัยศรีนะคะ กระถางที่2ก็180 บาทนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะสาวนครชัยศรีนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นณชนแดนนะคะไม้ใหม่นะคะ คนยังมีไม่เยอะเนาะอันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะคะไซส์ก็ ประมาณนี้เนาะขอคนรับไซส์ได้นะคะนี่นะคะ เป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะณชนแดนนะคะ ไซส์นะคะไซส์ประมาณนี้ ปูให้ที่380 บาทนะคะด่างฮาร์ปสวยมากเลยนะคะ เหมือนแม่เลยนะคะฮาร์ปเนี่ย มีมาแบ่งกระถางเดียวนะคะ380 บาทใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น มณีล้อมเพชรแผงนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ นี่นะคะนี่ก็เกือบฮาร์ปเนาะ นี่นะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะปูให้ที่380 บาทนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ นี่ ต้นต่อไปจะเป็นเรนูนครนะคะ ด่างสวยมากนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะไม่เผือกนะคะ กระถางที่1ปูให้ที่280 บาทนะคะเรนูนครนะคะกระถางที่1 280 บาท กระถางที่2อันนี้ก็ไม่ถึงกับเผือกเนาะแต่มี ด่าง ติดเขียวมาอยู่ <laughs> หลอดใหม่ก็ ด่างนะคะ นี่นะคะกระถางที่2 250 บาทนะคะเรนูนครนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะชมพูพานคลองเมืองนะคะกระถางที่1ปูให้ที่150 บาทนะคะต้นละ150 บาทนะคะชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2นี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะชมพูพานนะคะ กระถางที่2นี่นะคะ กระถางละ150 บาทนะคะ มาต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหลงลับแลนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ แต่ก่อนราคาแรงนะคะ กระถางที่1มี2ต้นในกระถางนะคะปูแบ่งให้ที่300 บาทนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะป้ายหรือด่างป้ายละมั้ง <laughs> นี่นะคะ กระถางที่1หลงลับแลนะคะ กระถางที่2อันนี้ใบใหม่นะคะจึ้งมากเลย แล้วก็ดูลูกเขานะคะนี่นะคะเกือบฮาร์ปเลยมี2ต้นในกระถางเหมือนกัน ปูให้ที่300 บาทเหมือนกันนะคะกระถางที่2หลงลับแลนะคะใครยังไม่มีเนาะเก็บได้เก็บนะคะเพราะก่อนหน้านี้คือราคาก็หลากหลายหมื่นนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ